DIY by บ้านหมู คลิปนี้เราจะมาทำกระถางปูน และก็จัดสวนถาด
เริ่มต้นเลยค่ะ เราจะมาเตรียมปูนซีเมนต์ที่ใช้ก่อนนะคะ แล้ววันนี้เราจะใช้ปูน2ส่วนและทราย1ส่วนค่ะ ในส่วนของทรายหยาบนะคะ ก่อนที่เราจะผสมลงไป เราก็จะต้องทำการร่อนเอากรวดหินออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ คนให้เข้ากันดี จากนั้นจึงเติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ อย่าเติมทีละเยอะ เพราะเดี๋ยวปูนจะเหลวไปค่ะ ถ้าเห็นว่าปูนยังข้นไปอยู่ ก็ค่อยๆเติมเพิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ คนจนได้ที่ จากนั้นเราจะมาเริ่มเตรียมแม่พิมพ์ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้แม่พิมพ์ เราจะทำการทาน้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ โดยเทน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใช้แปรงทาให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทปูนลงไปกันเลย เราจะไม่เทปูนลงไปทีเดียวทั้งหมดนะคะ เราจะค่อยๆเทลงไป แล้วก็ค่อยๆเคาะไล่ฟองอากาศค่ะ เพราะถ้าเทลงไปทั้งหมดเลย ด้านล่างค่ะ เขาจะมีฟองอากาศอยู่ ทำให้เวลาแกะกระถางออกมาจะไม่เรียบเนียนค่ะ อย่าลืมเคาะไล่ฟองอากาศตลอดเวลาที่เทนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้ปูนแห้งประมาณ1วันนะคะ ก่อนที่จะแกะออกเราก็ต้องมาสังเกตดีๆว่าปูนเขาแห้งหรือยัง นี่นะคะ ปูนแห้งแล้วเราจะมาเริ่มแกะกันค่ะ แต่ก่อนจะใช้งานจริงอย่าลืมแช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อย1คืนนะคะ เสร็จแล้วกระถางปูนของเรา ต่อมาเราก็จะมาเตรียมการจัดสวนถาดค่ะ เมื่อได้ต้นไม้แล้ว เราก็เริ่มทำการปลูกลงไปเลย เริ่มจากใส่กาบมะพร้าวรองก้นกระถางก่อนต่อมาก็ใส่ดินปลูกค่ะ จากนั้นก็จัดเรียงต้นไม้ลงไปค่ะ จัดเรียงตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ใครชอบแนวไหนก็จัดตามสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะ เมื่อวางต้นไม้ลงไปแล้ว เราจึงจะมาโรยหิน จากนั้นก็ใช้แปรงปัดเศษหินและเศษดินออกค่ะ ในส่วนนี้ถ้าใครมีพวกโมเดลหรืออุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ ก็สามารถนำมาจัดเรียงเพื่อความสวยงามได้นะคะ ในส่วนของกระถางปูน ราคาขายก็จะอยู่ประมาณ 80-150 บาทนะคะ เมื่อเรานำมาจัดเป็นสวนถาดแล้วอะค่ะ ในส่วนนี้ราคาขายก็จะขึ้นอยู่กับไม้ที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ หากใส่ต้นไม้ที่มีราคาแพง และใส่จำนวนเยอะ ราคาขายก็จะสูงขึ้นตามต้นทุนนะคะ แต่ที่สำคัญเลยต้องจัดให้สวยงาม ก็จะขายได้ราคามากขึ้นค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ